สวัสดีครับพี่น้องชาว iClass แปดทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมดูลที่หกนะครับโมดูลที่มีชื่อว่า iClass Showcase นะครับแกะรอยการเปิดตัว iClass นะครับซึ่งวันนี้พี่ๆน้องๆทุกคนจะได้รู้นะเพราะผมจะเอามาชำแหละให้เห็นหมดเลยนะครับว่าตั้งแต่ตั้งแต่ iClass หนึ่งจนถึง iClass แปดเนี่ยผมมีเทคนิคการเปิดตัวยังไงที่ทำให้ iClass เนี่ยเป็น product มูลค่าสิบล้านโดยโดยที่ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผมจะมาชำแหละให้ดูเป็นชิ้นๆเลยนะครับซึ่งผมเชื่อเลยนะครับว่าในวงการการขายในวงการธุรกิจเนี่ยแม่งไม่มีใครบ้าหรอกที่เอาเทคนิคการเปิดตัวการทำการตลาดของตัวเองเนี่ยมาบอกชาวบ้านนะครับซึ่งนี่คือ iClass ไงนะครับแล้วผมทำอย่างนั้นเสมอนะครับใครที่ทำ Expert Business คุณเอาไปทำได้เลยทันทีนะครับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณเอาบางอย่างไป adapt เนี่ยคุณก็เปลี่ยนมหาศาลแล้วนะครับใครที่บอกว่าตัวเองไม่ดังนะผมกล้าบอกเลยนะว่าวันที่ผมทำ iClass หนึ่งผมไม่ดัง แต่เทคนิคที่ผมใช้ในวันนี้แหละมันค่อยๆสร้างฐานแฟนมันค่อยๆสร้างศรัทธาให้ผมมีวันเนี้ยนะครับซึ่งถ้าคุณเอาไปใช้นะในระยะสั้นเนี่ยรายได้คุณได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าในระยะยาวเนี่ยฐานแฟนก็ได้รายได้คุณก็มีนะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวคุณจะได้เอาไปใช้กันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับตั้งแต่ iClass หนึ่งว่าผมมีวิธีการเปิดตัวยังไงนะครับตอนที่ผมเปิดตัว iClass หนึ่งนะครับผมตั้งชื่อมันว่าสิบสามเทคนิคไม่ต้องขายคนก็อยากซื้อนะครับขึ้นมาเป็นอันแรกแต่ปัญหาที่ผมให้ list พี่ๆน้องๆไป list ถูกป่ะทุกคนเนี่ยในที่นี้ได้ไป list ปัญหาของตัวเองแล้วว่าปัญหาของตัวเองมันคืออะไรนะครับวันนั้นผมก็ list ปัญหามานะครับว่าอันดับแรกเลยคือปัญหาทุกๆคนไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นนักขาย ถูกป่ะถ้าผมขายคอร์สนี้ขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร คนก็จะคิดว่าก็ฉันไม่ใช่นักขายจะมาเรียนทำไมนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือ กูไม่ดังไง <laughs> นี่คือคำถามเนี่ยคำถามพี่ๆน้องๆผมผมผมเออผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนต้องเขียนข้อนี้มาเพราะอะไรเพราะว่ากูไม่ดัง <laughs> วันนั้นผมก็คิดเหมือนกันเหมือนกันว่าเฮ้ยกูไม่ดังไงแล้วไอ้พวกนักขายที่มันเก่งอยู่แล้วเนี่ยมันจะมาเรียนกับเราหรือเปล่านึกออกปะนักขายทั่วไปที่มันเก่งอยู่แล้วมันจะรู้หรือเปล่าว่าเรามีเทคนิคที่ช่วยมันได้อีกเนี่ยปัญหาก็จะทำให้นักขายทั่วไปก็ไม่มานักขายดังๆก็ไม่มา เพราะฉะนั้นผมมองนะครับผมผมบอกแล้วผมมองมองพี่น้องผมไม่ชอบเล่นตลาด Red Ocean ผมจะเป็นอย่างนี้เสมอผมมองไปที่ Blue Ocean วันนี้ถ้าเกิดผมสอนแต่นักขายอย่างเดียวเนี่ยผมจะได้คนที่เป็นนักขายแค่ไม่กี่คนแล้วนักขายส่วนหนึ่งก็จะมีอีโก้คุณเข้าใจป่ะความว่าอีโก้คือก็กูขายของอยู่แล้วทำไมกูต้องไปเรียนคนอื่นผมเป็นนักขายมาคุณรู้จิตวิทยาดีนะครับนักขายส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ไม่อยากจะไปเรียนทำไมต้องไปเรียนกับชาวบ้านนี่ไงนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเพราะฉะนั้นผมจะทำยังไงให้การขายให้ให้คอร์สการขายของผมเนี่ยมันไปสู่ ทุกๆคนได้เพราะผมเชื่อว่าข้อมูลในคอร์สเนี่ยมันสามารถช่วยคนธรรมดาได้เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนบนโลกมันคือนักขายนะครับผมก็เลยทำขึ้นมาเลยเนี่ยแหละคือปัญหาผมมาแก้ปัญหาว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะทำให้ทุกคนรู้ผมก็เลยทำมาเลยว่าทุกๆคนบนโลก คือนักขายนี่ไงพี่ร้อนทุกๆคนบนโลกคือนักขาย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนธรรมดาทำงานประจำเป็นหมาเป็นประธานาธิบดีนะครับผมจะบอกได้ที่ที่ผมบอกอะนะครับว่าหมา นะครับยังต้องพยายามขายตัวเองเพื่อให้คนชอบอะเพื่อจะได้โยนกระดูกให้มันประธานาธิบดีเนี่ยก็ยิ่งต้องขายตัวเองเป็นเลยยิ่งเจ๋งอะคุณยิ่งเก่งยิ่งดังยิ่งขึ้นสูงคุณยิ่งต้องขายตัวเองเป็นนะครับเพื่ออย่างประธานาธิบดีก็เพื่อให้คนมาเลือกเขาถ้าวันนี้คุณคนคุณกำลังเรียนจบจะไปทำงานประจำถ้าคุณขายตัวเองไม่ได้คุณก็คุณก็อาจจะเข้างานไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณอาจจะเก่งเก่งระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทำไมคุณมักจะเห็นคนที่เก่งน้อยกว่าคุณแล้วถูกโปรโมทเพราะอะไรเพราะอีกคนหนึ่งมันขายตัวเองให้ผู้บริหารได้ขายตัวเองให้เจ้านายได้เขาชอบเขาก็เลยมีโอกาสได้เลื่อนมากกว่า นี่ไงนี่คือปัญหาแรกเพราะผมเคลียร์ไปปึ้งนะครับผมก็ใช้เวลาเคลียร์นะผมยิงข้อนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงครั้งเดียวนะผมมีการยิงเทคหลายครั้งบอกนิดนึงนะ iClass หนึ่งนี่ยังไม่มีเรื่องของวิดีโอเลยนะ ถ้าใครได้เรียน iClass หนึ่งเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็น audio นะครับแล้วก็เวลาที่ผมโปรโมทผมใช้เทคล้วนๆยังไม่มีการโผล่หน้าผมยังไม่โผล่หน้าเป็นวิดีโอแบบนี้เลยนะนะครับตอนนั้นผมใช้เทคนะครับแล้วปัญหาที่สองคือเฮ้ยตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาเขาเป็นนักขายทำยังไงตอนนี้เรายิงไปที่ วาย แล้วอะถูกป่ะเขารู้แล้วว่าคือนักขายเราจะทำยังไงต่อข้อสองคือเราต้องทำให้เขารู้ว่าเขาสามารถไปต่อได้จำได้ไหมนะครับอันนี้ผมสอนไปแล้วทำยังไงให้เขาไปต่อได้ให้ how to สินะครับผมก็ไม่ให้ how to เนี่ยถ้าเป็นนักขายเนี่ยคุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้โหพอผมปล่อยออกไปตอนนั้นอยู่มอเตอร์โชว์ด้วยไงผมกำลังขายจริงผมเอาเทคนิคเนี้ยผมปิดการขายยังไงโดยที่ทำให้ทำให้ขายรุ่นที่แพงกว่าได้เนี่ยตอนนั้นผมก็ปล่อยเทคนิคนี้ออกไปแล้วก็ผมปล่อยเทคนิคยังไงทำให้เจ้านายชอบคุณ เออนะไปลองย้อนดูก็ได้นะครับผมปล่อยอันนี้ไปนะครับตอนนี้มันน่าจะเริ่มมันเริ่มมันน่าจะเริ่มขายได้แล้วใช่ป่ะแต่วิกฤตอีกข้อหนึ่งที่ผมเจอคืออะไร คุณลองย้อนไปหนึ่งปีที่แล้วคุณรู้จักคำว่า iClass ป่ะไม่มีใครรู้จักเรียนผ่าน Facebook ถ้าหนึ่งปีที่แล้วมีคนมาบอกกับคุณนะเนี่ยตอนนี้อยากจะเรียนละถามว่าเรียนที่ไหนติดต่อคุณแจนคุณแจนตอบว่าเรียนผ่าน Facebook ทุกคนแม่งงหมดเลยว่ามันคืออะไรวะเรียนผ่าน Facebook มันเป็นยังไงวะเนี่ยผมจะต้องเคลียร์ข้อนี้ก่อนว่ามันคืออะไรถูกป่ะสมัยก่อนคนเห็นคนคนนึกถึงภาพแบบไปไปเรียนนี่คืออะไรสัมมนาไปยกมือถามตอบในคอร์สหรือว่ามีคนจะถามผมว่าไปเรียนที่ไหนจัดที่ไหนจัดโรงแรมอะไร นึกออกปะนี่ไงนี่คือสิ่งที่คนคิดเราจะต้องเคลียร์แต่ในวิกฤตผมมองว่ามันคือโอกาส ถูกป่ะในเมื่อมันเป็นสิ่งที่มันไม่มีบนโลกอ่ะเราบัญญัติขึ้นมาเลยว่านี่คือ iClass เปลี่ยน Facebook เป็นห้องเรียน ผมก็เอาปัญหาที่ทุกคนติดมาวันนี้คุณไปสัมมนาคุณอยู่ต่างประเทศเนี่ยเนี่ยใน iClass หลายๆคนเนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วคุณบางคนก็อยู่หลายจังหวัดเลยนะถ้าวันนี้ผมจัดสัมมนาคุณไม่มีโอกาสได้เข้านะครับ นะครับคุณต้องคุณต้องบินมานะครับอีกอันนึงคือถ้าคุณคุณไปเรียนคอร์สออนไลน์ทั่วไปตามเว็บไซต์สิ่งที่ตามมาคือคุณไม่สามารถถามตอบได้นะครับคือคุณฟังไปแล้วไม่เข้าใจคุณก็พังเพราะฉะนั้น iClass เปลี่ยน Facebook เป็นห้องเรียนมันเลยกลายเป็นคลาสออนไลน์ที่สามารถถามตอบได้ แห่งแรก นะครับแล้วก็เรียนผ่าน Facebook เป็นนวัตกรรมที่ไม่ได้เอาเวลาออกไปจากชีวิตคุณเลยนึกออกปะทุกวันนี้คุณก็จับเปิดมือถือดู Facebook อยู่แล้วอะแต่คุณสามารถเรียนรู้ได้เนี่ยแหละครับผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคนส่วนหนึ่งนะครับมาเรียนกับผมประมาณร้อยกว่าคน แต่อีกร้อยกว่าคนมาเพราะนวัตกรรม อยากเข้ามาเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรม นี่ไงจากวิกฤตเป็นโอกาสนะครับคลาสแรกไอคลาสหนึ่งพอเปิดขายไปปุ๊บคนมาเรียนทั้งหมดสามร้อยคน จากนวัตกรรมแล้วก็จากตัวกระตุ้นนะครับ ตัวกระตุ้นที่ผมใช้นะครับ ตัวกระตุ้นมีหกตัวจำได้ใช่ไหมนะครับ ผมใช้สามตัวตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ คือตอนนั้นเป็นช่วงใหม่ๆ ยังไม่ได้พัฒนานะครับ เนี่ยจนจนมาเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์เนี่ย เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าตอนไอคัสมาจนถึงไอคัสหลังๆเนี่ย ผมจะได้ใช้ละ ผมก็วิธีการเป็นตัวกระตุ้นคืออะไร ของจริง คุณต้องให้คนเขารู้ว่าของจริงนะครับ คุณก็ได้รู้ไปแล้วว่า ผมทำให้คนรู้ว่าเป็นของจริง โดยที่ผมไม่ต้องบอกว่าผมเป็น top sales นะนั่นคือวิธีที่ผมบอกคุณไปนะครับ แล้วก็การให้เมื่อคุณให้ผู้คนเนี่ยเขาก็อยากตอบแทน ผมให้ผู้คนมามากพอผมมาทำให้ผู้คนรู้ตระหนักนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาให้เขา ตอนนั้นเกิดแล้วนะ ตอนนั้นก็คนก็เริ่มรู้สึกแล้วนะครับ แล้วก็คนก็เริ่มส่วนหนึ่งเขาก็เราเราเราต้องทำให้คนชอบด้วย ก็คือคนก็เริ่มชอบผมแล้วว่าอ๋อโห คนนี้มันเป็น top sales ได้ในเวลาสี่เดือนนะครับหนึ่งปี ปีที่แล้วเขายังวิกฤตอยู่เลย วันนี้เขามาเป็นแบบนี้ได้แล้ว เขามามีเงินล้านได้แล้ว เออ เนี่ย ผมเลยเป็น role model ให้กับคนที่ เอ่อยังยังไม่ถึงจุดที่ผมเป็นอะได้ทุกคนนึกออกปะนี่แกผมเลยบอกว่า role model มันเป็นสิ่งที่สร้างได้ ผมบอกพี่น้องทุกคนเลยนะว่า role model สร้างได้นะครับ โดยที่คุณมีอะไรเหมือนเหมือนเขาอย่างในกรณีน้องบอสอย่างเงี้ย น้องบอสทำเรื่องหุ่นอย่างเงี้ย ถูกป่ะ คุณก็เป็น role model ของคนที่มีหุ่นได้ อย่างพันเงี้ย พันโพลิสเนี่ย คุณก็เป็น role model ของคนที่เป็นนายร้อยได้ ถูกป่ะ พันก็ไม่ไม่ได้รวยอะไรมาตั้งแต่เด็ก ถูกป่ะ เนี่ย มีนายร้อยไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีอะไรมาก่อน ก็สามารถเป็นนายร้อยได้ ไม่จำเป็นต้องหล่อนะเว้ย <laughs> ไม่จำเป็นต้องหล่อต้องสวยถึงจะเป็น role model ของคนได้ role model มันเกิดจากความที่มันเหมือนกันนะครับ เนี่ย เมื่อคุณให้เมื่อคุณเป็นของจริงคุณให้ แล้วก็คุณทำให้เขาชอบเนี่ย คุณก็เริ่มเป็น role model แล้วนะครับ ถัดมาที่ iClass สอง iClass สองผมใช้เทคนิคคล้ายกันนะครับ เริ่มจากเออเป็น สิบสี่ เทคนิคอ่านใจให้ได้ดีลนะครับ เป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการสแกนคนนะครับ เราต้องดูว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอย่างเช่นผมตอนนั้นเอาง่ายๆผมผมใช้ iClass หนึ่งนะ iClass หนึ่งเนี่ยเป็นเทคนิคที่ทำให้ผมเป็น top sales ได้ใน สี่ เดือน แต่ตอนที่ผมเป็น top sales อยู่แล้วเนี่ย ปัญหาคือเราไปเจอเคสเยอะ แต่เราปิดการขายบางคนไม่ได้เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่าเทคนิคบางอย่างมันใช้กับคนอีกประเภทไม่ได้ นึกออกปะที่ผมบอกใน iClass สองอ่ะมีนักวิชาการนักรบนักรักนักโซเชียลอย่างเงี้ยมันจะมีคนอยู่หลาย ๆ ประเภทเนี่ยถ้าคุณไปเจอคนประเภทเนี้ยคุณไปพูดเขาตรงๆว่าพี่ผมมีสินค้าคนประเภทนี้ไม่ชอบประเภทนี้ชอบให้คุยเล่นก่อนถูกปะแล้วกลับกันคุณไปคุยกับอีกคนประเภทหนึ่งแบบว่าพี่เอ่อคุยเล่นกับเขามากๆนะครับแล้วเขาก็จะบอกเราว่าเฮ้ยน้องพี่มาซื้อรถพี่มาซื้อของนะเว้ยไม่ใช่มาเล่นจะถามหรือว่าจะขายเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนคนไหนชอบแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคใน iClass สองเนี่ยมันเจ๋งมากคือมันสามารถสแกนคนได้ว่าอ๋อคนประเภทนี้แบบไหนแล้วเราต้องเข้าหาเขาแบบไหนเนี่ยแหละทำให้ยอดขายผมขึ้นจากล้านหนึ่งเป็นสองล้านจากเทคนิคนี้ นะครับไอ้จากล้านหนึ่งมันเป็นเป็นล้านกว่านะครับไอคลาสสามถึงจะไปเพิ่มนะครับเนี่ยพอมันเพิ่มผมรู้แล้วนี่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆคนบนโลกปัญหาแรกผมยังต้องเคลียร์ก่อนถูกป่ะเพราะแน่นอนคุณยังใหม่อ่ะคุณจะต้องเคลียร์ข้อนี้ทุกๆคนบนโลกคือนักขายอ่าผมเคลียร์ข้อนี้อยู่ตลอดเหมือนเดิมแล้วก็ข้อสองคือ สิ่งที่ผมทำก็คือบอกว่าเฮ้ยก็เล่าเรื่องเมื่อกี้ให้ฟังนะครับว่าแบบเฮ้ยจริงๆคนมันใช้เทคนิคนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องมีวิธีการใช้แบบนี้นะเนี่ยเจอถ้าคุณเจอลูกค้าตรงๆแบบนี้เออเนี่ยผมก็ผมก็ได้ถ่ายทอดเคล็ดลับออกไปให้เขาเขารู้สึกรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่น่าถึงขายไม่ได้นี่ไงสิ่งที่เกิดเราต้องให้เขารู้สึกว่าไปต่อได้ นะครับและปัญหาที่สามมันยังมีอยู่คือ iClass คืออะไรใช่ไหมตอนนั้น iClass มันแบบเพิ่งเปิดตัวมาได้เดือนกว่านึกออกปะปัญหาคือคนก็จะคิดว่าเฮ้ยแม่ง iClass แม่งคืออะไรวะเปลี่ยนเป็นบุ๊กเป็นห้องเนี่ยเราก็ต้องมาเคลียร์ปัญหาอีกอันหนึ่งก็ทำผมก็เลยทำวิดีโอเพิ่มขึ้นมากัน นะครับและสุดท้ายก็ตามด้วย sales page นะครับคลาสนี้ก็สามร้อยกว่าคนเช่นกันนะครับเนี่ยผมใช้วิธีการแก้ปัญหายิงไปที่ why นะครับแล้วก็ทำให้เขาไปต่อได้จำได้ไหมนี่มันเป็นสิ่งที่ผมสอนคุณมาแต่วันนี้ผมมาแกะรอยให้ดูนะครับแล้วก็ติดปัญหาข้อนึงทำไมมันยากทำไมมันเป็นอะไรมันเป็นเนี่ยผมเคลียร์อย่างเช่นกรณีพี่เจด้าขาหมูอย่างเงี้ยถูกป่ะหรือว่าคุณรัฐต้องมีจักรเย็บผ้าผมก็ให้ดูว่า iClass มันไม่ได้ยากมันเรียนมันเป็นผมเป็นไลฟ์สไตล์มันง่ายกว่าการที่คุณไป login เข้าเว็บไซต์อีกง่ายกว่าการที่คุณไปสัมมนาอีก ผมทำให้ชีวิตคุณง่ายนี่ไง iClass สองก็เลยเกิด นะครับ iClass สาม สิบสามเทคนิค ไม่ต้องขายคนก็อยากซื้อ อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมใช้วิดีโอเปิดตัวการขายนะครับสังเกตเลยว่าตอนนั้นผมก็ยังพูดได้ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนี่ยผมยังต้องชวนพี่อั๋น <laughs> ต้องชวนพี่อั๋นมายืนอยู่ข้างด้วยเพราะตอนนั้นยังรู้สึกว่าพูดได้ไม่มั่นใจเท่าไหร่เห็นป่ะว่าเห็นป่ะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดมา perfect นะผมก็ค่อยๆพัฒนานะถ้าวันนี้คุณพูดวิดีโอไม่ได้คุณก็แค่มันเริ่มมาสักทีสิถูกป่ะพอคุณเริ่มคราวหน้าคุณมาเห็นมันปุ๊บคุณก็รู้สึกว่าแม่งอุบาทมันดูไม่ได้คุณก็จะพยายามพัฒนาเพิ่มขึ้นถูกป่ะแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมัวแต่คิดว่าให้มันดีก่อนคุณจะไม่ได้ทำนะครับผมก็เลยจับเชิดพงษ์มายืนอยู่ข้างผมพี่อันนะครับคู่หูของผมเนี่ยก็เอามาเริ่มทำนะครับแล้วก็ขายเลยนะครับเนี่ยเริ่มครั้งแรกวิดีโอเลยไม่มี sequence แล้วไม่ต้องมามี pre อะไรคือบรรยากาศการขายมันมาตลอดแล้วอะผมให้ how to ผู้คนเรื่องการขายมาตลอดเวลาแล้วอะจนผมเปิดวิดีโอขายเลย ตึ้ง คน กลายเป็นว่าคนสนใจนะครับคลาสนี้สิบสามเทคนิคไม่ต้องขายคนก็อยากซื้อคือเรามาทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากซื้อโดยที่ไม่ต้องไปขายถูกป่ะนักขายทั่วไปชอบบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีตลาดเต็มแต่คุณเชื่อไหมในทุกในทุกเศรษฐกิจที่ไม่ดีมันมีคนรวยอยู่เสมอมันมีคนที่พร้อมจะซื้อสินค้าคุณได้อยู่เสมอแต่คุณไม่ได้ทำตระหนักให้เขารู้สึกว่าอยากได้ นะครับอย่างเช่นกรณีใน อาร์ สามผมเล่าเรื่องของชุดชั้นในไปนะครับอย่างเช่นกรณีชุดชั้นในเนี่ยมันมีเรือนขายชุดชั้นในเนี่ยไปจอดที่เกาะถูกป่ะ เซลล์ก็ลงไปเซลล์ก็ลงไปขายเซลล์เดินมาหาหัวหน้าหัวหน้าก็บอกว่าบอกหัวหน้าว่าเฮ้ยมันขายไม่ได้หรอก อย่างเงี้ยหัวหน้าบอกทำไมมันขายไม่ได้เพราะเกาะนี้ไม่มีชุดชั้นใน เออเทคนิคในไอคลาสสามเนี่ยแหละจะได้สอนวิธีการเปิดตลาดให้กับคนที่ไม่เคยใช้แล้วมันจะเป็น blue ocean ไงพอมันเป็น blue ocean สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณได้ขายคนเดียวไง เออเนี่ยทำไมผมยึดตลาด blue ocean ตลอดแล้วผมสนับสนุนให้ทุกคนทำ blue ocean เพราะอะไรเพราะว่ามันยากแค่ตอนคุณเปิดแค่นั้นเองถ้าหลังจากนั้นคือตลาดของคุณเพราะคุณเป็นคนแรกที่เปิดให้เขาคุณเป็นคนแรกที่ขายชุดชั้นในให้เขาคุณลองคิดดูดินะครับก็เหมือนกับกรณีเฮียที่ขับรถเบนซ์อะนะครับที่ซื้อรถเบนซ์กับผมเนี่ยก็เพราะผมใช้ยิงไปที่ why นะครับไอคลาสสามเนี่ยจะไปเน้นเรื่องนี้เลยนะครับไปเน้นเรื่องนี้เยอะๆเลย นะครับเนี่ยปัญหาก็คือเรื่องเดียวว่าคนไม่อยากซื้อเพราะผมเคลียร์ไปปุ๊บโดนแล้วถามว่าไอคลาสสามผมต้องมาบอกว่าไอคลาสคืออะไรบ้างไม่มีแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้คนรู้จัก iClass แล้วผมไม่ต้องมาบอกแล้ว iClass คือนวัตกรรมเปลี่ยน Facebook เป็นห้องเรียนถูกป่ะคุณจะเห็นผมโพสต์อยู่ช่วงหนึ่งแต่ตอนหลังผมไม่โพสต์ละเพราะว่าคนรู้แล้วว่า iClass คืออะไรนะครับและเนี่ยแหละการทำวิดีโอครั้งแรกผมได้รู้เลยว่าผมไม่ต้องทำ pre-launch อะไรเลยแต่ดัน Impact ถูกป่ะพอโพสต์ออกมาปุ๊บ Impact ต่อผู้คนคนเข้าสามร้อยกว่าทันทีโดยไม่ต้องทำอะไร นี่ไงนะครับตอนนี้โดนเลยทันทีนะครับเพราะว่าอ่ะคราวนี้พูดง่ายๆคือชื่อมันเริ่มมาแล้วด้วยนะครับตอนนั้น มาถึงไอคลาสสี่นะครับสร้างตัวตนบน Facebook สร้างตัวตนเป็น Facebook คลาสเนี้ยจริงๆคนจะรู้ว่าอ๋อแก่นจริงๆก็คือการทำเพจวิธีการทำเพจที่ดีเป็นยังไงวิธีการทำเพจมีกี่ประเภทเออแล้วควรจะทำแบบไหนที่เหมาะกับเรานะครับก็ในคลาสนี้ก็มีคนหลายๆคนเอาไปทำนะครับแล้วก็มาบอกผมว่าเฮ้ยแม่งผลแม่งเปลี่ยนมหาศาลเลยเอาไคลาสสามกับสี่ไปใช้เงี้ยผลแม่งเปลี่ยนมหาศาลเลยตอนนี้ต้องเปิดเพจแล้วตอนนี้ก็ยังหลายๆคนก็ทำนะครับในเนี้ยหลายๆคนที่ทำเพจก็อาจจะมาจากไอคลาสสี่ นะครับ แต่วิธีเวลาที่ผมจะขายเนี่ยผมจะบอกได้ไหมว่าเฮ้ยผมมาสอนวิธีการทำเพจนะ มันไม่โดนอ่ะคำถามมันจะเหมือนกับการที่ไอชื่ออะไรนะคุณจักรพงศ์นะครับมาบอกว่าเฮ้ยมาเรียนทำเว็บ ทำไมต้องทำเว็บวะ คำถามคือทำไมต้องทำเว็บตอบได้ปะ ถูกไหมนี่ไงนี่คือปัญหาวันนั้นผมคิดเหมือนกันทำไมแล้วคนทั่วไปต้องทำเพจวะ นี่คือคำถามที่ผมคุยกับทีมงานทำไมทุกคนต้องทำเพจผมบอกเฮ้ย รู้ไหมว่าวันนี้ที่ชีวิตผมมีวันนี้ได้เพราะเพจนะเว้ย เพราะอะไรรู้ไหมว่าเวลาที่ผมเนี่ยตั้งแต่ผมเปิดเพจให้ความรู้ผู้คนเนี่ย คุณรู้เปล่าว่าคนรู้จักผมถูกป่ะเวลาที่เขาจะเชิญไปพูดไปอะไรเนี่ยเขาก็มาติดต่อผมถูกป่ะแล้วคนก็ แล้วพูดง่ายๆคือคนก็มาซื้อรถกับผมอีก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเขารู้จักผมถูกป่ะเขาไม่รู้จักเซลล์ที่เหลือแต่เขารู้จักผมเออผมเป็นคนมีตัวตนผมเป็นคนที่มาให้คุณค่าพวกนี่ไง คนมันรู้ว่าอ๋อคนทำเนี่ยยอดขายมันมาโดยที่ผมไม่ต้องทำงานเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิด พูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณไม่ดังอ่ะถ้าเกิดผมไม่มีเพจอ่ะผมก็ยังต้องวิ่งหาลูกค้าเลยไปแต่พอตั้งแต่ผมมีเพจผมมีตัวตนแล้วผมสร้างตัวตนให้คุณรู้จักได้ซึ่งวิธีผมก็บอกแล้วการที่คุณจะเป็นของจริงทุกอย่างคุณจะสามารถเป็น role model ของคนได้นะครับถ้าคลาสเนี้ยพูดง่ายๆคือเป็นคลาสที่ทำให้คุณเป็น role model คนได้ เนี่ยพอผมทำมาปุ๊บผมทำแค่ประมาณปีเอ่อปีนะปีกว่ามั้ง ผมทำมาปุ๊บแม่งงงเลยผมมีรายได้จากการขายรถเดือนละเกือบสองแสนนะถูกป่ะจากจากการที่ผมเป็นคนที่มีคนรู้จักแค่นั้นเองโดยที่ผมไม่ต้องออกไปทำงานนี่ไงผมเลยมีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นเอ่อคนทำงานประจำคุณจะเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นแบบอ่ะคุณปิกัสโซ่อย่างเงี้ย ถ่ายภาพถูกป่ะถ่ายภาพวันนี้โอเคฝีมือระดับระดับเป็นช่างภาพประเทศเงี้ยคนรู้จักอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะคุณปิกัสโซที่เรียนกับเราเนี่ยเป็นมือหนึ่งงานสัมมนาระดับประเทศเลย พอไปถ่ายปุ๊บทุกวันนี้คุณปิกัสโซได้จากการที่ การแนะนำ การแนะนำไปถ่ายในงานใหญ่ๆการแนะนำแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งนะถ้าทำเพจแล้วดังแล้วมีฐานแฟนอ่ะให้คุณค่าผู้คนมีฐานแฟนเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะงานจะวิ่งมาจากข้างล่างขึ้นบนตลอดคราวนี้ไม่ต้องไปออกไปหางานไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่ดีจะมีงานแล้วคราวนี้เลือกงานได้คุณจะเลือกงานที่แพงที่สุดได้เสมอจะเลือกงานที่มันเหมาะสมมันคุ้มที่สุดได้เนี่ยวันนี้ใครทำอาชีพอะไรคุณสามารถออกมาเปิดเพจแล้วก็มาให้คุณค่าผู้คนนะครับคุณเป็นหมอคุณเป็นอะไรเงี้ยโอกาสที่คุณจะได้เนี่ยก็มหาศาลถูกป่ะคุณเอาเป็นหมอมาประกาศตัวก็เป็นหมอออกมาให้ความรู้ how to ผู้คนเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องการใช้ยาเรื่องการดูแลผิวหน้าเรื่องการดูแลฟันอะไรอย่างกรณีหมอนี่อย่างเงี้ยถูกป่ะพอทำไปเรื่อยๆคนแบบว่าอยากจะปรึกษาเรื่องฟันก็มาปรึกษาหมอนีสุดท้ายอยากจะทำฟันอยากจะปรึกษาใครก็หมอนีไงคนได้ปรึกษานี่ไง เนี่ยไม่ต้องขายไม่ต้องทำอะไรนั้นคนวิ่งเข้าหาเองนี่คือลักษณะของไอคาสินะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ที่ผมจะขายคอร์สนี้ผมทำไงก็ยิงไปที่ why ดิถูกป่ะถ้าคุณดังงานจะวิ่งเข้าหาเออถ้าคุณอยากเป็นคนให้คุณอยากเป็นคนที่วิ่งเข้าหางานหรืออยากให้งานวิ่งเข้าหาผมยิงไปที่ why คนโดนแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ยจริงว่ะ กูแม่งอยากให้งานเข้าหาว่ะนี่ไงพอโดนละวิธีทำยังไงผมบอกเปิดเพจเออพอบอกเปิดเพจพวกคนแม่งจะบอกโอ้โหแม่งชีวิตกูไม่เคยเปิดเพจคุณจะสังเกตเห็นแต่ละครั้งนะผมจะผมจะชอบทำให้คนลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างอะนึกออกปะชอบทำให้แบบลุกขึ้นมาแบบตามตรรกะที่เขาคิดไว้อะคือฉีกตรรกะไอ้คลาสเจ็ดก็ออกมาพูดกันได้ออกมาทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ นะครับเนี่ย ผมยิงไปคนก็จะคิดว่าเฮ้ยจะทำได้หรอพอวันที่สองผมเขียนเลยเจ็ดขั้นตอนการสร้างเพจให้โดนผมโพสต์เป็นวิดีโอไปตุ้มทุกคนไปลองเปิดเพจทำได้กันหมดนี่ไงเราต้องมีวิธีให้เขาไปต่อได้พอเขาไปได้แล้วเขาจะไปเขาไปปุ๊บไม่เรียนกับเราไม่เป็นไรแต่ส่วนหนึ่งใจใจลึกๆก็จะเหมือนกรณีหมอนี่แบบติดต่อเรื่องฟันมาตลอดแบบเป็นแบบหมอนี่ก็ให้เรามาตลอดสุดท้ายก็อยากจะไปทำกับหมอนี่ก็เช่นกันพอผมเปิดคลาสปุ๊บคนก็เข้า ปกติไหมนะครับเนี่ยผมใช้ตัวกระตุ้นก็ของจริงให้เขาชอบแล้วตอนนี้ผมเริ่มเอา testimonial จาก iClass ก่อนๆมาใส่แล้วนะว่า iClass มันคืออะไรเห็นไหมผมจะเอา testimonial มาลงละตอนนี้นะครับแล้วก็ ผมเอากลัวจะพลาดมาก็คือเอาเรื่องของ deadline มาด้วยตอนนั้นเริ่มมี pre-order มีเอ่อ super pre-order มี late order ละเห็นปะในวงการเมื่อก่อนไม่มีผมเอาอะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอปุ่มใส่เข้าไป นะครับนี่ก็เป็น one million launch product อีกอันหนึ่งนะครับเป็นคลาสเงินล้านอีกอันหนึ่ง นะครับ iClass ห้า Time Management นะครับก็ลักษณะตัวกระตุ้นผมใช้อย่างเดียวกับ iClass เอ่อ iClass iClass สี่ก็คือมี testimonial นะครับแล้วก็มีเอ่อ มีอะไรนะตัวกระตุ้น deadline ครับ Time management นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือจริงๆอ่ะคลาสเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นคลาสที่แม่งเปลี่ยนชีวิตผมนะครับก็คือตอนที่ผมเป็น top sales เนี่ยผมก็สามารถเป็น top sales ได้เพราะผมมีเวลาไปหาแต่ตอนที่ผมเป็น top sales แล้วผมได้มารู้เทคนิค ขั้นเทพกว่านั้นก็คือทำให้ผมมีเวลาไปทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไปบอกเขาว่า เออ iClass ห้า time management เฉยๆจะขายได้ไหมขายไม่ได้เราต้อง P มาก่อนเห็นไหมเราต้อง P P P มาเรื่อยๆเหนื่อยถ้าตายแต่ผลลัพธ์กลับห่วยนี่คือนี่คือ keyword ที่ผมเล่นนี่คือหนึ่งบทความที่ผมทำไป เออผมทำแบบนี้ว่าแบบทำไมทำงานไปแล้วแต่ผลลัพธ์ไม่ได้เท่าที่ควรนึกว่าทำไมทำงานหนักแต่ว่าผลลัพธ์เท่าเดิม เออหรือว่าทำไมทำงานมากแต่ได้ผลลัพธ์น้อยนี่คือผมเน้นเน้นตรงนี้ตลอดเลยแล้วผมก็มาทำวิดีโอหนึ่ง บอกว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเออแล้ววิธีแก้แก้ยังไงคร่าวๆอันที่สองคือผมมาบอกว่าวิธีเอาชีวิตคุณกลับมาทำไงผมก็ทำเรื่องกระดาษ เอ สี่ ให้คุณเขียน A B C D ไง นี่ไง เออพอถึงเวลาคนไปทำปุ๊บโหคนแม่งมาพูดกับผมว่าแม่งผมแม่งไปทำงานไม่สำคัญอยู่ตั้งนานตอนนี้ผมเริ่มเอาซอสแล้วผมจะทำแต่งานสำคัญเนี่ยผมจ่ายรายได้เอาซอสเยอะขึ้นเป็นหมื่นเลยแต่ผมได้รายได้เยอะขึ้นเป็นแสนเลยเนี่ยคือสิ่งที่มาสุดท้ายคนมาต่อนี่ไงครับ iClass นี่คือ iClass ห้า iClass หกก็เช่นกันทุกอย่างก็ยิงเหมือนกันนะครับแล้วก็คุณมีทุกอย่างแต่มันเนี่ยผมก็ยิงไปที่ปัญหาแล้วก็วิธีสร้างความมั่นใจสุดท้ายทำให้เขาอยากไปต่อ key มันต้องเป็นแบบนี้ยิงโดน why ทำให้เขาอยากไปต่อด้วยการทำให้เขารู้ว่าเขาทำได้นี่คือ key ไม่ใช่แบบไม่ใช่ไปบอกว่าเฮ้ยวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็มาบอกว่าเออถ้าอยากจะแก้ปัญหาชีวิตนี้ได้นะคุณก็มาลงเรียนกับผมนะจ๊ะอะไรเงี้ยเออไม่มีใครบ้าไปเรียนกับมึง ถ้าคุณทำอย่างนั้นนะนะครับนี่ไงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาตอนนี้ iClass เจ็ดละคราวนี้ชื่อเสียงของ iClass มันเริ่มมันเริ่มมีแล้วคุณนึกออกปะเมื่อคุณทำมาระยะหนึ่งตอนแรกๆมันยากแต่เมื่อคุณทำมาระยะหนึ่งนะถ้าคุณทำต่อเนื่องเนี่ยผมทำเป็น step ให้ดูแล้วมันมันผ่านผ่านอะไรมาอยู่แล้ว เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมาตอนนี้คนเริ่มเห็น iClass เป็นนวัตกรรมแล้วเริ่มแบบขอเข้า iClass คุณรู้ป่าวว่าคนมาเข้า iClass เจ็ดไม่รู้ว่าสอนเรื่องอะไร มีหลายคนมากอยากเข้าเนี่ยอยากเข้ามั้งใน iClass หนึ่งแล้วแต่ไม่มีโอกาสตอนนี้เตรียมตังค์พร้อมแล้วขอมาเข้าหน่อย เห็นปะมันเกิดเป็นกระแสแล้วมันเกิดเป็นความศรัทธาแล้วนะครับ iClass เจ็ดสร้างธุรกิจจากสิ่งที่ถนัดผมเล่าไปแล้วในโมดูลที่หนึ่งโคตรโหดอะ iClass เจ็ดเนี่ยเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นใน iClass เจ็ดเนี่ยผมเล่าไปในโมดูลที่หนึ่งก็คือข้อแรกคือคุณจะต้องเจอปัญหาเขาไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ถูกปะ iClass เจ็ดถ้าย้อนกลับไปเมื่อ <laughs> เมื่อปีที่แล้วอะมีใครรู้จักคำว่า expert business ป่ะไม่มีใครรู้จัก หน้าที่ผมต้องทำให้คนรู้จักก่อนผม pre-launch เป็นเดือนนะเว้ยไอ้ตัวเนี้ยผมมีการโพสต์ไอ้จนจนแบบว่าห้าห้าอาชีพทำเงินล้านผมไล่มาเรื่อยๆอ่ะเกือบเดือนนะกว่าจะผมจะเปิดตัวผมดูว่าอ๋อตอนนี้ทุกคนเข้าใจหมดละ เมื่อทุกคนเข้าใจหมดแล้วสิ่งที่ผมทำคือผมปล่อยเลย วิดีโอมาเล่าเรื่องทำให้ดูว่าเนี่ยทำยังไงนี่ไงธุรกิจที่ทำเงินล้านได้จากสิ่งที่ตัวเองถนัด ข้อสองผมก็มาทำให้ดูว่าเฮ้ยต่างชาติทำได้นี่ไงแล้วผมเองก็ยังทำได้เลยใช้โมเดลเปิดเปลี่ยน Facebook ในห้องเรียนคนก็รู้แล้วว่าทำได้แต่สิ่งที่ตามมาแล้วกูจะไปทำได้เหรอวะนี่ไงนี่สิ่งที่สิ่งที่ผมบอกคุณมันจะมีข้อนี้ถ้าสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันจะมีข้อนี้แล้วกูจะทำได้หรือวะเราก็ทำให้เขาไปต่อได้สี่แนวทางหาความถนัดของตัวเองผมก็ปล่อยให้ไปนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาไปลองทำเนี่ยแล้วเขาก็อยากมาต่อ เข้าใจยังเนี่ยโมเดลนี้เลยนะครับตอนนี้หกผมใช้หกตัวกระตุ้นครบเลยนะครับของจริงให้เขาชอบอันนี้ผมทำมาตลอดในงานนะครับ testimonial ผมก็ทำมาตลอดกลัวจะพลาดผมก็ทำมาตลอดเห็นไหมคุณจะเริ่มทำมาตลอดได้ในช่วงหลังๆคราวนี้ได้เรื่องของ trust ด้วยนะครับได้เรื่องของความศรัทธา เออความศรัทธามันเกิดมาจากอะไรมันเกิดมาจากที่การที่คุณสม่ำเสมอแล้วคุณเป็นของจริงอ่ะถูกป่ะไอคลาสทำมาทุกภาคอ่ะทำแล้วมันมีชีวิตเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเรื่อยๆอ่ะนึกออกป่ะนี่แหละความศรัทธาที่คุณจะได้มาแล้วเราไม่เคยโกหกเราไม่เคยบอกว่าเฮ้ยวันนี้ deadline นะเว้ย deadline แบบว่าวันนี้ปิด pre-order ถูกป่ะ แล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้มาขอราคาเก่าได้ไหมเราไม่ให้เพราะอะไรเพราะว่าเรารักคนที่ ทุ่มเท เออนี่คือ keyword เลยนะเว้ยคุณต้องคุณจะไปทำค้าหรือคุณจะไปขายสินค้าอะไรคุณต้องรักคนที่เขาจ่ายมาให้คุณนะ ไม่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 ใช่ให้โลภนะแต่ว่าคือคนที่เขาจ่ายเงินนะบางคนรู้ว่าบางคนมาโอนตังค่า iClass ให้ตอนเที่ยงคืนบางคนบอกพี่เมื่อวานฝนตกหนูตากฝนไปอ่ะแล้วอีกวันหนึ่งคุณดันไปทะลึ่งบอกคนมาขอราคาเก่าได้ไหมคุณดันให้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเขาเสียศรัทธาและการที่เขาแบบไปตอนดึกๆเขาไปคืออะไรอะถูกปะคุณต้องรักนะครับคุณต้องรักลูกค้าของคุณนะครับคุณอย่าทำลายลูกค้า เก่าด้วยการหาลูกค้าใหม่ ไม่ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรวะคือคุณอย่าอย่าทำลายลูกค้าเก่าด้วยการทำแบบนั้นอะใช้คำนี้แล้วกัน เนี่ยเมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆศรัทธามันจะเกิดนะครับเนี่ยศรัทธามาแล้วจากไอคาเจ็ดนะครับแล้วมันก็สร้างคนที่สำเร็จมากมายสร้างคนที่เอ่อมีรายได้ไม่เท่าไหร่ให้มีรายได้เยอะได้สร้างคนที่มีรายได้อยู่แล้วให้มีรายได้เกินกว่าที่เขาอยากได้เนี่ยคลาสนี้ก็เปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมาย นะครับแล้วก็มาถึงไอคลาสแปดที่คุณอยู่ในนี้นะครับคลาสนี้จริงๆจุดประสงค์คืออะไร one million launch เนี่ยผมมาพูดเรื่องการเปิดตัวล้วนๆนะครับไอคลาสเจ็ดทำ product อันนี้เปิดตัวล้วนๆนะครับก็คือคนที่มีของแต่ดันขายไม่เป็น นะครับผมก็มาแก้เลยคนที่มีของแต่ขายไม่เป็นทำยังไงผมก็ให้ how to ในในการเขียน sales page คุณทำยังไง นะผมก็บอกว่าวิธีการเขียน sales page ที่ถูกต้อง นี่ไงวิธีการเขียน sales page ให้ให้โดนอ่ะไม่ใช่แบบมาเขียนอะไรเล่าเรื่องตัวเองเนี่ยผมก็ทำตรงนี้ข้อสองปัญหาที่สองก็คือคุณไม่ดังอ่ะทำยังไงไม่ดังคุณจะเจอกำแพงแล้วผมก็บอกว่าวิธีทำให้ไม่ดังคุณมาทำเป็นเซลล์สามวิดีโอมาเริ่มจากการให้ก่อนอันนี้ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยคุณก็เอาเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณจะเจอ bullshit meter เออคนก็จะ bullshit คุณแล้วไม่เข้าหาคุณเลยเนี่ยผมก็ให้วิธีตรงนี้ไปแล้วผมก็บอกว่า ถ้าอยากไปลงลึกก็เราไปลุยกันในคลาสต่อแค่นี้เอง เนี่ยแล้ววันนี้คุณก็มาอยู่ในนี้ไงถูกป่ะเนี่ยคุณก็คือคนที่เอาจริงไงถูกป่ะเพราะผมได้ให้เทคนิคไปแล้วนะครับผมบอกเลยเนี่ยนี่คือเทคนิคการเปิดตัวตั้งแต่วันที่ไม่ดังคุณได้เห็นหมดแล้วแล้วผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้าบ้ามาทำแบบนี้ <laughs> ไม่มีใครกล้าบ้ามาทำแบบนี้กับคุณแน่นอนนะครับก็ วันนี้นะครับคุณได้ไอเดียที่ ไม่ใช่ได้ไอเดียคุณได้เคล็ดลับที่การเปิดตัวที่ทำ iClass เป็น product ระดับสิบล้านละนะครับวันนี้คุณก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับมันน่าจะหมดข้อปัญหาที่ว่าทำไมไม่ดังนะครับเพราะผมไม่ดังมาก่อนละผมเคลียร์ข้อนี้ชัดเจนแล้วนะครับแล้วสิ่งที่ยากที่สุดอย่าง iClass เจ็ดผมก็ได้ทำให้ดูแล้วมันทำยังไงนะครับขายสิ่งที่แม่งไม่มีบนโลกให้มันที่มันไม่มีตัวตัวตนบนโลกแล้วมันจับต้องไม่ได้ให้มันขายได้ทำยังไงนะครับผมก็ได้บอกคุณไปแล้วนะครับว่าผมมีการเตรียมตัวมีการ pre มาก่อนทำยังไงนะครับถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรที่มันจับต้องได้หรือว่าธุรกิจอะไรที่สอนสิ่งที่คนอยากได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าสอนอะไรที่มันเป็นเอ่อเกี่ยวกับเรื่องที่เอ่อระบบการศึกษามันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องยากไงมันเป็นอะไรที่คนต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้เรียนรู้เรื่องที่ยากที่สุดไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ไปทำได้ นะครับก็ วันนี้คุณก็ได้รู้หมดแล้วนะครับตอนนี้ผมอยากให้พี่น้องทุกคนนะครับไปทำเวิร์กช็อปนี้นะครับไปสร้าง launch sequence ของตัวเองนะครับก็คือไปสร้าง แผนการเปิดตัวของตัวเองนะครับเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูว่าแผนเป็นยังไงนะครับอย่าง iClass เจ็ดผมมีการ run มาก่อนนานอะนึกออกปะแล้วก็ค่อยมาเปิดตัวนะครับหรือหรืออย่าง iClass หนึ่งเนี่ยผมก็ได้มีวิธีการแก้ปัญหาจริงๆก็คือได้สอนพี่น้องไปแล้วแหละในโมดูลก่อนๆนะครับแล้วก็ลงจะเอา sequence นี้ไว้ตรงไหนจะเอาอันนี้ไว้ตรงไหนนะครับ วี โอ หนึ่ง สองยิงไปที่ Y แก้ปัญหาเนี่ย บอกผมบอกหมดแล้วนะครับแล้วพี่น้องก็เอาไปทำกับของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไปสร้าง launch sequence ของคุณได้แล้วนะครับลุย